ตอนนี้นะครับผมดีนฮุยเซ่นก็เริ่มจะไม่ง่ายแล้วนะ ก่อนหน้านี้ที่บอกจะเป็นตัวเต็งใช่ไหมแต่พอมีรายงานล่าสุดที่ฝั่งชาบีอลองโซนะครับผมที่เราจะเป็นกุนซือใหม่ของเรอัลมาดริดเนี่ยมีการโยกย้ายเข้ามานะฝั่งของเรอัลมาดริดเนี่ยได้มีการพูดคุยกับอลองโซด้วยนะว่าสนใจดีนฮุยเซ่นหรือเปล่า และตอนนี้เนี่ยดูเหมือนเรอัลมาดริดกำลังจะขยับหาดีนฮุยเซ่นแล้วด้วยเหมือนกันเพื่อจะดึงมาร่วมทีมในซีซั่นหน้าสำหรับฝั่งของชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับผมทีนี้เนี่ยไม่ง่ายแล้วนะสำหรับเชลซีนะครับผมฟาบริโซโรมาโน่นะครับผมแมตต์ลอเนี่ยออกมาพูดในทิศทางเดียวกันเลยนะบอกว่าตอนนี้ฝั่งของมาดริดเริ่มเคลื่อนไหวแล้วนะครับผมแล้วก็พยายามจะเข้ามาในดีลนี้ด้วยเหมือนกันนะแล้วถ้าสมมุติว่าเข้ามาในดีลนี้จริงๆเนี่ยเชลซีนี่งานเข้าเลยนะ เพราะว่าดีนฮุยเซ่นเนี่ยโอ้โหแบท่าอยู่แล้วนะว่าอยากจะมาที่เรอัลมาดริดเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับผมตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เชลซีต้องทำให้ได้มากที่สุดเลยคือคว้าตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้ได้นะและตอนนี้เนี่ยกองหน้านะครับผมหรือแม้กระทั่งแบบกองหลังอะไรก็ตามเนี่ยที่เราเล็งไว้เนี่ยน่าจะเป็นตัวที่จะเป็นจุดสำคัญเลยที่ทำให้ดึงพวกนี้มาได้ด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูต่อไปแล้วกันมีข่าวอะไรเพิ่มเติมแล้วมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะชอบคลิปนี้มาชอบฝากกดไลค์ฝากกดติดตามกันด้วยนะทุกคน